So it took a lot, a lot to get it level and, and nice and solid.
อืม
Um, so I had to dig down, and then I used uh, what's called quick drying concrete
อืม
uh, to use it as a leveler.
อืม
So I could get all the pads nice and level. There's no tilt front or back or side to side.
เสร็จแล้วนะคะ หมูแดดเดียวหนึ่งถุง แล้วก็กำลังตากอีกหนึ่งถุงใหญ่ๆ อันนี้จะรู้สึกจะมากกว่าหนึ่งถุงหน่อย ไม่แน่ใจ อาจจะได้อยู่ละประมาณสองถุงเต็มๆ สองถุงใหญ่ๆแบบนี้นะ ยายหนูจะทำสังขยานะ แต่เป็นสังขยารสชาไทย ไม่ใช่สังขยาใบเตยนะ ทีนี้เราก็จะต้องต้มชากันไว้ก่อน ยายหนูจะต้มชาค้างคืนนะเพื่อนๆ ก็คือเราจะต้มน้ำร้อนเอาไว้ แล้วก็เทผงชาเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็แช่เอาไว้ค้างคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะมากรองนะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าถึงจะมาทำสังขยากัน ก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ หลังจากเติมน้ำน้ำร้อนลงไปแล้ว แล้วเราก็จะให้เขาแช่อยู่อย่างนี้หนึ่งคืนนะ ก็ยายหนูชอบเอาไปหยดในน้ำนะ คล้ายๆกับเราหยดน้ำยาอุทัย เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนไหม บางร้านนะเขาจะเหยาะใส่ไอ้หางไทยทีเนี่ยลงไปในน้ำนะ เพื่อให้มันดับกลิ่นคลอรีนของน้ำ คือเขาเอาน้ำประปามาให้กินหรืออะไรก็ไม่รู้แหละนะ แล้วก็จะมีหางของไทยทีเนี่ยลงไปหน่อยนึง ก็ดื่มแล้วก็รู้สึกมันชื่นใจนะ มันมันไม่ใช่น้ำยาอุทัย เออ แต่มันรู้สึกชื่นใจ ก็เดี๋ยวเอ่อยายหนูก็จะเอาลองทำแบบนั้นนะ ถ้าเหลือก็จะเก็บเอาไว้ทำแบบนั้นดูสิ สังขยา ขนมปังสังขยาตอนตีเท่าไหร่ ตีสามครึ่ง คือยายหนูอบหมู อบหมูอยู่นะ ไอ้ไม่ใช่อบหมูเป่า ตากหมูให้แห้งอะ หมูแดดเดียวนะ มันต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง ก็ไม่กล้ากลัวว่าเข้าไปนอนหลับแล้วจะเพลิน ก็เลยนอนเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็มาทำอันนี้ด้วย น่าจะได้ละใช้ได้ละ เดี๋ยวไว้กินกับขนมปังฮาวายเอียน นี่ค่ะเพื่อนๆยายหนูตื่นมาเก้าโมงเช้าเพื่อที่จะมาเลาะขาหมู เมื่อคืนนี้เข้านอนตีสี่ <laughs> เอามาเลาะขาหมูแล้วเดี๋ยว ใส่ถุงซิปล็อก แล้วก็เอาไปเข้า freezer ไว้ งานก็จะได้จบจบไป เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเองเนี่ย ให้หลานทำหลานมันก็ไม่รู้ มันก็ทำไม่เหมือนอย่างที่เราทำเนาะ ใส่ถุงซิปล็อกแล้วได้หกถุงเพื่อนๆได้หกถุงนะ เวลาใส่เนี่ย ใส่ไปเสร็จแล้วเราจะรูดซิปล็อกเนี่ยเอามาสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มีรูตรงนี้ แล้วก็กดนะ กดเพื่อให้ไล่อากาศออก แล้วถึงจะรูดซิปทั้งหมด มันก็จะได้ประมาณแบบนี้ เหมือนเราใช้เครื่องสุญญากาศนะแต่มันยังไม่ไม่ไม่แน่นถึงขนาดนั้น แต่ก็อย่าปล่อยให้อากาศอยู่ข้างในเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็น freezer burn นะ มันจะเป็น freezer burn ก็คือมันเหมือนมัน มันแห้งแล้วมันตายด้านน้ำแข็งมันเกาะนะประมาณนั้น มันจะด้าน มันจะแข็งแข็งด้านด้านนะ กินไม่ได้ ก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ การไล่ลมออกแบบนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยที่ยายหนูใช้นะ ใช้เป็นแบบกระป๋องแบบนี้ เป็นของ เป็นของจีน ซึ่งมันโอเค เราใช้เยอะเนาะ ถ้าเราไปซื้อเอ่อ ของสามแม่ครัวเนี่ย มันเป็นขวดเวลาเราเทในขณะที่เราทำกับข้าวเนี่ยมันไม่ทันใจ เพราะว่ากระทะของเราเตาเราไฟแรงเนาะ มัวแต่มานั่งเทออกนี่ไม่ทันใจและอีกอย่างหนึ่งบางทีเทมากเทน้อยเนี่ยสายตากะ เอ่อยายหนูก็เลยซื้อแบบกระปุกนี่มาแล้วเราก็มาเทใส่กระป๋องเอาไว้ กระป๋องอันนี้ก็เป็นเอ่อของที่ใช้ในร้านอาหารเนาะมันก็มีฝาปิดนะมีรูสำหรับกระบวยเอ่อซื้อแยกนะ ซื้อแยกกัน ก็เหมือนร้านอาหาร <laughs> ก็จะได้เต็มกระป๋องนี่พอดี พอดิบพอดียายหนูก็จะแบ่งออกมานะ น้ำมันหอยใส่ในกระป๋องตัวนี้ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวนะ ซอยซอส ของยี่ห้อจีนเหมือนกัน เราอันนี้สองส่วนนะ หมายถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะสองส่วนเราก็จะใส่อันนี้ไปอีกหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน แล้วก็เราก็จะใช้ตัวฝาเขียวนี่อีกหนึ่งส่วนสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่เช้าแล้วบ่ายแล้ว <laughs> บ่ายแล้วยายหนูตื่นมาตั้งแต่เช้าเนอะก็ทำนู่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไรไปเรื่อยเฉยเลยก็มันมีของค้างคาอยู่ในครัวเนอะเมื่อคืนนี่กว่าจะเข้านอนได้ก็ตีสี่นะแล้วก็รอไอ้นี่ไงรอหมู หมูอยู่ในเอ่อเอาไปโกรกเขาเรียกโกรกลมหมูแดดเดียวน่ะเอาไปใส่เตาอบนะอันที่สองนี่ก็รอนานหน่อย แล้วก็ทำขนมปังสังขยานะก็เช้าขึ้นมาประมาณสักตีสี่ได้ก็เข้านอน เข้านอนแล้วก็มาตื่นทีหนึ่งเก้าโมงเช้า Hi sweetie.
Hello.
So you cut that uh, tail off. Okay, look nice.
Yep. Trim, took that and put the trim down like you suggested.
Yeah.
I think it looks a lot better.
Uh-huh.
And then we'll do the, the,
All the trim.
yeah. And then we're, we're now I'm putting this trim in like this
Yeah, okay. Uh-huh.
to hide where the, the seams meet.
The meat though, and that corner too.
So like right here in the corner, you see the two meeting.
You gotta do that too. Okay.
So I got two of them.
อ่า
So they meet like that, see?
อือฮึ Yep.
That's all there is to it.
<laughs> Nice.
Pretty easy.
That that the what you call that one? The gunshot.
Yeah,
<laughs> That's cool.
yeah, it's a, it's a
The air something.
air pressure. Uh, it's a, uh, um,
Air pressure, the hammer.
it was a nailer. It's a nailer.
<laughs> No,
Uh-huh.
that's cool.
Yeah, a lot easier
Mm-hmm.
than hammering and uh, uh,
So what you do the by the over there?
over where? Uh, the kayaks.
Yeah.
Oh my gosh.
So yesterday.
Well, yesterday uh, I got frustrated with myself because I didn't tell the boys that I wanted them to help starting at an early time,
Mm.
and they they
So you done with the ah that the concrete.
so it took a lot a lot to get it level and and nice and solid.
Mm.
Um, so I had to dig down, and then I used uh, what's called quick drying concrete
Mm.
uh, to use it as a leveler,
Mm.
so I could get all the pads nice and level. There's no tilt front or back or side to side. And then they are, everything is level there. Um, and
Nice. That's
and then I also, Moat suggested that I add that support, like this support,
uh-huh.
the little ones down there
Mm.
weren't there. Moat suggested I do that. I thought it was a good idea.
I me to tell you to do that.
Huh?
I the one tell you to do that
I thought it was Moat that said it.
yesterday. Yesterday that you just feel like it, uh <laughs> okay. That look nice.
Well, I was, you, as I said, I was frustrated with myself more than anything.
Yeah. So how how strong now?
Uh,
Wow.
Pretty sturdy. You know, I'm not going to nail or screw it to the house at the top.
Yeah. Mm. No nail.
I don't think it needs it.
No.
Um, and I don't want to put that into the house. So,
Uh-huh.
so yeah, it should hold those kayaks just fine for a long time.
Mm-hmm. Yeah. Okay, cool. Nice boss.
And the what else? The
Well, then I just straighten this mess out.
uh, this is gonna be the greenhouse.
Greenhouse will be up against the shed over there.
Yeah. Okay.
Perfect spot because the sun is over here.
Yeah.
It'll be on that for a long time.
That's what I told you. Yeah.
That's why I thought this would be a good spot too.
Mm-hmm. That's my idea. Remember? <laughs> Okay, girlfriend calling.
Yeah, Patricia Kahn.
<laughs> Okay, I go to the
Hello.
shower, ready to work.